พ่อแม่ที่สอนลูกบ่ฟัง บ่มีบุญบ่มีวาสนา น่าอายเนาะมาเว้าสู่เขาฟัง อ้าว ยายบ่อายดอก ยายมาแชร์ความรู้สึก มาหาหมู่นะ มาหาคนที่เจอเหมือนกัน เอามาแชร์มาซอยกันมาปรับมาเปลี่ยนความห่วงของแม่จี้ลูกเพราะอยากให้ลูกได้ดี แต่ลูกเขาก็มีชีวิตเป็นของเขา เพียงแค่ชีวิตของเขา เรามองว่ามันบ่ถูกต้อง นะ มันลำบาก มันบ่มีเขาเอิ้นว่ามองบ่ดีขึ้น เพราะมีเงินบ่รู้จะเก็บใช้เงินมากกว่า มีนะ สุดท้ายก็เป็นหนี้เนาะติดลบอันนี้น่ะที่เอามาคุยกัน เจ้าก็บ่เจ้ามีแนวคิดข้อคิดดีๆก็มาแนะนำเพิ่มแด่ในความรู้สึกแม่ลูกยิ่งใหญ่ลูกทำงานได้ลูกมีครอบครัวเป็นของเขายายจ๋ารู้ว่านั่นคือครอบครัวของเขา แต่ความห่วงของแม่ก็แค่อยากเตือนอยากติเนาะอยากให้ลูกคิดดีทำดีและให้ชีวิตดีดีดีขึ้นไปเพราะว่าการทำงานหาเงินเนาะเขาก็ทำเขาก็สู้เขาก็หามันเหนื่อยกว่าที่ได้มายามไส้ให้คิดพินิจพิจารณาแล้วก็บ่ได้เคยบอกให้ลูกมาเก็บมากำหาเงินให้แม่เด้อีบอกก่อนให้เขาเซฟให้เขารับผิดชอบในชีวิตของเขาเพราะว่ามีลูกมีเต้าเนาะมีครอบครัวกันแล้วให้นึกสิ่งสำคัญมากกว่าเที่ยวมากกว่าเล่นมากกว่าเก๋มันก็แค่นั้นแหละความรู้สึกของแม่ที่คอยเตือนลูกอยู่นะ เห็นลูกผู้อื่นนะเจริญรุ่งเรืองมีกินมีเก็บมีความสามารถซื้อบ้าน นะฮะ ก็ภูมิใจนำนะ เอาอีหลี <laughs> ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ยได้ทำงานหาเงินใช้เองบ่เป็นภาระของพ่อแม่เฮาก็ปลื้มปิติละไปขั้นหนึ่งละแต่นะอีกต่อไปก็คืออยากเห็นลูกรู้จักวางแผนชีวิตเพราะการทำงานที่นี่นะฮะอย่างน้อยต้นทุนคำว่าเงินน่ะ ได้หลายอยู่แต่ถ้ารู้จักใช้จักสอยมันก็สิมีเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆแต่ถ้าบ่รู้จักใช้จักแบ่งจักแยกการใช้จ่ายนะมีเท่าใดก็บ่เหลือนะ นึกถึงข้อนี้เท่านั้นนะที่มานั่งคุยกันนะลูกเจ้าตีเว้าถึงลูกเจ้าตีค่อยก็เว้าถึงลูกค่อยนี่แหละแล้วก็โดยรวมที่คุยกับแม่ๆที่อยู่ในโลกออนไลน์นำกันนะ ลูกใหญ่อายุ30แล้วได้ลูกสาวค่อยนะเอาแท้ๆถามว่ารอดพ้นจากเฮาบ่พ้นไปแล้วแต่ถามว่าพ้นความห่วงของพ่อแม่บ่เฮ้ยมองอยู่ก็ห่วงอยู่แหละแต่ว่าความห่วงของเฮามันก็อยู่ในขอบเขต เนาะมีโอกาสเว้าก็เว้าแต่เว้าไปแล้วเขาสิเฮ็ดบ่เฮ็ด อันนี้ มันก็ชีวิตของเขา เบิ่งแล้วเขาก็บ่จับไปเฮ็ดดอกพี่น้องคะ เขาเลือกในแนวของเขาแล้ว อ้าว เฮาก็ทำใจถอยหลัง ได้แค่มอง ทุกข์ก็เก็บไว้ในใจ ให้คิดซะว่ากรรมของลูกเนาะ กรรมเกิดขึ้นจากการกระทำ ถ้าเขาบ่เปลี่ยนแปลง ก็ให้เขารับผิดชอบชีวิตเขา มันก็แค่นั้นล่ะ ข้อยก็เอามาแชร์ มาระบายแด่ แล้วก็มีแม่ๆ มาคุยกันเนาะ ออกความคิดเห็นให้กันและกัน พอได้สบายใจแค่นั้นน่ะ อีหลี ขอโทษที่ขัดใจ <laughs>